บทที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด หลบหนี ในขณะที่หมอกเลือดที่หนาทึบได้หายไปนั้น ในที่สุดผู้คนต่างก็มองเห็นผลขององค์การระเบิดนี้ใบหน้าของพวกเขานั้นตกใจมากและมีบางคนที่ต้องกรีดร้องออกมาอย่างช่วยไม่ได้ จากเดิมทีที่มีศิษย์ของทันสวรรค์ทั้ง สิบสอง คนและสองราชันเทพของราชวงศ์นั้นได้หายไปแล้วในเวลานี้เหลือเพียงศิษย์ของทันสวรรค์แปดคนที่ยังอยู่เหนือภูเขาส่วนราชันเทพของราชวงศ์ชางหลางที่มาช่วยนั้นได้หายไปหมดแล้ว ฟู การระเบิดเพียงครั้งเดียวได้สังหารยอดฝีมือราชันเทพไปถึงหกคนซึ่งผลจากการระเบิดนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว เหล่าผู้คนที่เห็นภาพนี้ต่างก็แทบเป็นใบ้ พวกเขาต่างก็รู้สึกราวกับมีหินก้อนใหญ่ๆอยู่ในหัวใจของพวกเขา ทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะหายใจได้อย่างปกติ ไอ้สารเลว ในเวลานี้อวี่เหวินจื้อที่ตอนแรกมองดูอย่างใจเย็นก็ได้คิดว่าทำไม เขาถึงไม่ไปเข้าร่วมศึกแต่แรกนั้น ก็ได้โมโหขึ้นมาแล้วเหล่าศิษย์ทันสวรรค์ทั้งแปดก็มองเห็นเงาหนึ่งที่รีบพุ่งขึ้นไป หาพวกเขาแล้วจากนั้นพวกเขาก็ได้หันไปมองที่เย่เย่และเหยียนลี่หยาง ด้วยใบหน้าที่หนาวเย็นและดวงตาของพวกเขาก็ปลดปล่อยรังสีอาฆาตออกมาอย่างชัดเจน หนีกันเถอะ เมื่อเหยียนลี่หยางเห็นอวี่เหวินจื้อปรากฏตัวออกมา เขาก็ได้พลันรู้สึกได้ถึงวิกฤตอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แล้วเขาก็ได้หันหน้าไปและตะโกนบอกเย่เย่อย่างไม่ลังเลแล้วในขณะเดียวกันเขาก็ได้หนีไปอีกทาง อย่างสุดความสามารถโดยที่ไม่กล้าที่จะอยู่สู้กับอวี่เหวินจื้อเลยแม้แต่น้อย คิดว่าพวกเจ้าจะหนีไปได้งั้นเหรอ รังสีอาฆาตบนใบหน้าของงอวี่เหวินจื้อก็เข้มข้นมากจนแทบจะจับต้องได้เขาได้เงยหน้าขึ้นมาแล้วจ้องไปที่เย่เย่กับเหยียนลี่หยางที่กำลังพากันหนีอยู่นั้นแล้วก็ได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ดูถูกอย่างไม่ลังเลอวี่เหวินจื้อนั้นก็ได้รีบไล่ตามเย่เย่ไปหมายที่จะสังหารเย่เย่ทิ้งเสียที่นี่ ในขณะเดียวกันศิษย์ของทันสวรรค์ทั้งแปดคนที่รอดจากการระเบิดมาได้นั้นก็ได้ตั้งสติได้แล้วรีบไล่ตามไปยังทิศทางที่เหยียนลี่หยางหนีไปราวกับหมายที่จะล้างแค้นให้กับศิษย์ร่วมสำนักที่ตายไปทางด้านของเย่เย่ที่กำลังหนีไปจากเขาเสวียนคงซานนั้นก็รู้สึกได้ถึงวิกฤตอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเช่นกันตัวเขานั้นไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมองเขาได้บินหนีด้วยความเร็วเต็มที่โดยที่คอแข็งที่อและคิดที่จะหนีไปให้ห่างจากเขาเสวียนคงซานให้ห่างที่สุดเท่าที่จะทำได้ เจ้าช้าเกินไปแล้ว ในขณะที่เย่เย่นั้นคิดว่าตัวเขานั้นน่าจะปลอดภัยแล้ว ก็ได้มีเสียงที่เย็นเยือกดังมาจากข้างหลังของเขาเย่เย่ก็ได้ใบหน้าซีดเผือดด้วยความตกใจแล้วหันหลังกลับไปชกข้างหลังทันที อวี่เหวินจื้อก็ได้ยกแขนขึ้นมาอย่างไม่ใส่ใจและหยุดหมัดของเย่เย่ได้อย่างสบายๆไม่เพียงแค่นั้นเขายังจับหมัดของเย่เย่เอาไว้ แล้วยกขาของเขาขึ้นมาแล้วเตะเข้าไปที่ท้องของเย่เย่อย่างรวดเร็ว ตุบแล้วตัวของเย่เย่ก็ได้ตกลงพื้นราวกับอุกกาบาตตก แล้วก็กระอักเลือดออกมาคำโตในขณะเดียวกันแล้วใบหน้าภายใต้เกราะสวรรค์นภาทมิฬนั้นก็ได้ซีดเผือดอย่างมากจักรพรรดิเทพ เขาจะต้องบรรลุถึงขั้นจักรพรรดิเทพแล้วอย่างแน่นอน เมื่อรู้สึกได้ถึงพลังที่ท่วมท้นของงอวี่เหวินจื้อแล้ว เย่เย่ก็เข้าใจได้ทันทีว่าพลังยุทธของฝ่ายตรงข้ามนั้นได้เลยขั้นสูงสุดของราชันเทพและบรรลุไปถึงขั้นใหม่เรียบร้อยแล้ว เมื่อคิดได้เช่นนี้ดวงตาของเย่เย่นั้นก็ได้แสดงออกถึงความหวาดกลัวเป็นครั้งแรกถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะไม่เคยพบกับยอดฝีมือในระดับจักรพรรดิเทพมาก่อนเลยก็ตาม แต่มันก็เห็นได้จากความจริงที่ว่าไม่มียอดฝีมือคนไหนจากทั่วทั้งแผ่นดินชางหลางนอกจากอวี่เหวินจื้อที่มีความแข็งแกร่งในระดับจักรพรรดิเทพซึ่งเทียบไม่ได้กับจอมเทพเลยแม้แต่น้อย ซึ่งสามารถพูดได้ต่อให้มีอวี่เหวินจื้อเพียงคนเดียวในทันสวรรค์ทั่วทั้งแผ่นดินซางหลางก็คงไม่มีใครที่กล้าสู้กับทันสวรรค์ได้อีกแล้วด้วยพลังของจักรพรรดิเทพแล้วเป็นเรื่องง่ายดายที่จะกำราบทั้งสยบทั้งแผ่นดิน หนีสิ ทำไมเจ้าถึงไม่หนีต่อล่ะ เมื่ออวี่เหวินจื้อนั้นเห็นว่าเย่เย่นั้นไม่เคลื่อนไหวหลังจากที่โดนโจมตีเข้าไปเขาก็ได้เผยสีหน้าที่เย้ยหยันใบหน้าของเขาเขาค่อยๆเดินลงมาจากท้องฟ้าทีละก้าวราวกับก้าวลงบันไดที่มองไม่เห็นลงมาหาเย่เย่อย่างช้าๆโดยปราศจากซึ่งความลังเลเย่เย่ก็ได้ใช้พลังปราณมังกรเข้าชกเขาอย่างสุดแรงเกิดหลังจากที่อวี่เหวินจื้อได้เข้ามาใกล้เขา ซูมมีเสียงดังขึ้นมาหมัดของเย่เย่ที่ดูเหมือนจะเสียดแทงมิติได้นั้นก็ได้ ทำให้เกิดความปั่นป่วนของพลังฟ้าดินรอบๆขึ้นมาแอต่อวี่เหวินจื้อนั้นก็ไม่คิดที่จะหลบแม้แต่น้อยเมื่อเย่เย่ต่อยมาที่เขาเขาก็ได้ทุบไปที่หมัดของเย่เย่ ตูมเสียงของระเบิดก็ได้ดังก้องไปทั่วทั้งฟ้าดินอวี่เหวินจื้อที่ต่อยเย่เย่ไปเมื่อครู่นั้นทำให้เขากระเด็นตีลังกาออกมาและกระอักเลือดออกมาคำโตอีกหน บางทีอาจเป็นเพราะชัยชนะอยู่ในกำมือของเขาอยู่แล้วอวี่เหวินอจื้อจึงได้ไม่ไล่ตามต่อเพื่อเอาชนะแต่ค่อยๆเดินไปหาเย่เย่ทีละก้าวแทนแล้วพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงดูหมิ่นประมุขอารามวิถีสวรรค์กับทันสวรรค์นั้นเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาโดยตลอดและข้าคิดว่าประมุข อารามวิถีสวรรค์รุ่นนี้ก็น่าจะเคี้ยวยากเช่นเคยแต่ข้าไม่นึกเลยว่าจะกลับอ่อนแอได้ขนาดนี้ อวี่เหวินจื้อนั้นเหมือนจะรู้เรื่องของอดีตของทันสวรรค์กับประมุขอารามวิถีสวรรค์อย่างชัดเจนในขณะที่เขากำลังเดินมาหาเย่เย่นั้นเขาก็ได้ส่ายหัวและถอนหายใจให้เย่เมื่อได้ยินว่ามีผู้สืบทอดของอารามวิถีสวรรค์นั้นก็ได้ทำให้เขาคนนั้นต้องมาจากมาจากเกาะเล็กๆจากแผ่นดินว่านหลิงและใช้ชีวิตทั้งหมดของเขาไปกับการค้นหาประมุขอารามวิถีสวรรค์แต่แล้วยังไง เขาคงจะนึกไม่ถึงหรอกว่าประมุขอารามวิถีสวรรค์รุ่นนี้นั้นจะหายออกจากหน้าของประวัติศาสตร์เร็วเช่นนี้ แล้วเขาก็ได้เดินไปหาเย่เย่ในขณะที่พูดแล้วเอื้อมมือออกไปจับหน้ากากของเย่เย่หมายที่จะดูใบหน้าที่แท้จริงของเย่เย่ แต่เย่เย่ก็ได้พลันลุกขึ้นยืนแล้วลากสังขารที่บาดเจ็บของเขาแล้วโจมตีใส่อวี่เหวินจื้อด้วยกำลังทั้งหมดที่มี ตูมลำแสงสีม่วงได้ปรากฏอีกหนและลำแสงดาวยี่เข่งนั้นก็ได้พุ่งผ่านอวี่เหวินจื้อที่อยู่ใกล้กับมือไปด้วยความร้อนที่สูงมากซึ่งกลายเป็นว่าในระหว่างการดวลของเย่เย่กับอวี่เหวินจื้อนั้นกำหนดในการใช้ลำแสงดาวยี่เข่งนั้นได้เวียนมาถึงพอดีเย่เย่จึงได้แกล้งทำเป็นสู้ไม่ได้แล้วล่อให้อีกฝ่ายเข้ามาอยู่ตรงหน้าเขาแล้วก็พลันปล่อยท่าที่ทรงพลังนี้ออกไปทันที อิ่มแต่ทว่าถึงแม้ว่าอวี่เหวินจื้อนั้นจะตกใจแต่ก็ไม่ได้มีความตื่นตระหนกใดๆในดวงตาของเขาเขาได้ใช้พลังปราณในร่างกายของเขาในทันทีเพื่อใช้วิชาเฉพาะของทันสวรรค์มหาตะวันเจิดจ้าทันทีแล้วทันใดนั้นก็ได้มีแสงสีขาวพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขาและพุ่งสวนปะทะกับลำแสงสีม่วง ตูมวิชาของทันสวรรค์มหาตะวันเจิดจ้านั้นหาวิชาใดเทียบเคียงได้และพลังยุทธของงอวี่เหวินจื้อนั้นก็ยังมากกว่าของเย่เย่อีกด้วยแม้ว่าเขาจะใช้อย่างเร่งรีบแต่แสงสีขาวที่พุ่งออกมาจากฝ่ามือของงอวี่เหวินจื้อนั้นก็ได้พุ่งเข้าไปปะทะกับแสงสีม่วงแล้วลำแสงทั้งสองก็ได้สลายไปต่อหน้าของเย่เย่และอวี่เหวินจื้อทันที แต่เย่เย่นั้นก็ไม่แปลกใจในสิ่งนี้นักถึงแม้ว่าลำแสงดาวยี่เข่งนั้นจะเป็นท่าไม้ตายในระดับราชันเทพก็จริงแต่ต่อให้ตัวเขาโดนเองก็อาจจะตายได้แต่ทว่าอวี่เหวินจื้อนั้นมีพลังยุทธอยู่ในระดับจักรพรรดิเทพไปแล้วเย่เย่จึงไม่ได้หวังว่าลำแสงดาวยี่เข่งนั้นจะทำอันตรายอะไรเขาได้แต่แรก ในขณะที่อวี่เหวินจื้อกำลังใช้มหาตะวันเจิดจ้าเพื่อจัดการกับการโจมตีของเย่เย่อยู่นั้นเย่เย่ก็ได้พยายามอย่างสุดความสามารถในการหนีขึ้นฟ้าอีกหนแล้วก็ได้ใช้ปราณมังกรไปที่ขาของเขาเพื่อหนีไปทันที ช่างเป็นการขัดขืนที่เปล่าประโยชน์ทีมอวี่เหวินจื้อที่คิดจะพูดประชดประชันเย่เย่นั้นก็พบว่าเย่เย่นั้นได้หนีไปแล้วด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก ฟิลเย่เย่ได้หายไปจากตรงหน้าของเย่เย่ราวกับสายฟ้าแลบซึ่งทำให้ใบหน้าของงอวี่เหวินจื้อนั้นต้องเผยซึ่งความตกใจออกมา ช่างเร็วอะไรอย่างนี้ดวงตาของงอวี่เหวินจื้อก็ได้ปรากฏแววตาเคร่งขรึมออกมาและตัวของเขาก็ได้ไล่ตามเย่เย่ไปอย่างไม่ลังเลทันทีแต่หลังจากที่เย่เย่ได้ใช้พลังปราณช่วยด้วยแล้วความเร็วของเขาก็ได้เหนือราชันเทพขึ้นไปอีกรวมกับเวลานี้เขาหนีไปคนเดียวด้วยความเร็วจึงเพิ่มมากขึ้นไปอีกจากหนก่อนที่เขาหนีไปพร้อมกับเจ้าฉิง ถึงแม้ว่าอวี่เหวินจื้อนั้นได้เร่งรีบไล่ตามเย่เย่ไปแต่ระยะห่างระหว่างทั้งคู่นั้นก็ได้ห่างออกไปเรื่อยๆจนในที่สุดภายใต้สายตาที่คาดไม่ถึงของงอวี่เหวินจื้อแล้วเย่เย่ก็ได้พาตัวเองหนีออกไปแล้วหายลับไปจากสายตาของงอวี่เหวินจื้อ เกิดความเงียบงันขึ้นระหว่างฟ้าดินและอวี่เหวินจื้อก็ได้ยืนอยู่เงียบๆกลางท้องฟ้าโดยที่ไม่พูดอะไรออกมา ตอนแรกตัวเขานั้นไม่สนใจเรื่องขององค์การอาละวาดของเย่เย่กับเหยียนลี่หยางในเขาเสวียนคงซานและสังหารราชันเทพไปมากมายเลย เพราะหากสุดท้ายแล้วเย่เย่นั้นถูกฆ่าตายทุกสิ่งที่ทำมาก็จะสูญเปล่า แอต่อวี่เหวินจื้อนั้นคาดไม่ถึงว่าเพราะความประมาทชั่ววูบของเขาเย่เย่ได้ใช้วิชาลับหลบหนีไปจากใต้จมูกของเขาได้ดูเหมือนว่าตัวเขาคงได้ยินคำเยาะเย้ยทันสวรรค์จากทั่วทั้งแผ่นดินชางหลางเสียแล้วหลังจากที่เรื่องนี้เผยแพร่ออกไปแล้วหมัดของเขาก็ได้ค่อยๆกำแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ ตายพวกเจ้าทั้งหมดจะต้องตายภายใต้อารมณ์ไม่พอใจอย่างสุดๆอวี่เหวินจื้อก็ได้จ้องมองอย่างดุดันไปยังทิศทางที่เย่เย่หนีไปและใบหน้าของเขานั้นก็ได้ค่อยๆเผยความดุร้ายมากขึ้นเรื่อยๆเขาไม่ได้พูดอะไรออกมาอีกแล้วหันหน้ากลับและหอกกลับไปยังเขาเสวียนคงซานอย่างเงียบๆราวกับว่าตัวเขานั้นกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ อีกทางด้านหนึ่งถึงแม้ว่าเหยียนลี่หยางนั้นจะถูกแปดยอดฝีมือราชันเทพตามไล่ฆ่าแต่เพราะแปดยอดฝีมือราชันเทพเหล่านี้นั้นบาดเจ็บอยู่ในระดับหนึ่งอีกทั้งความแข็งแกร่งของเหยียนลี่หยางนั้นก็ยังเหนือกว่ายอดฝีมือราชันเทพทั่วๆไปดังนั้นหลังจากที่เขาต้องจ่ายค่าเสียหายไปมาพอสมควรตัวเขาก็สามารถหลบหนีไปจากเงื้อมมือของคนเหล่านี้ได้ ส่วนผู้คนในเมืองยงเฉิงนั้นที่เดิมทีถูกขังเอาไว้ในอาคมของทันสวรรค์นั้นต่างก็หนีรอดมาได้ภายใต้การช่วยเหลือของถงซานและพรรคพวกทำให้ทันสวรรค์นั้นไม่อาจใช้ชีวิตของพวกเขาเป็นตัวประกันได้อีกแล้วการต่อสู้ก็ได้จบลงด้วยชัยชนะของประมุขอารามวิถีสวรรค์ หนึ่งวันผ่านไปข่าวก็ได้ถูกแพร่สะพัดออกไปทั่วเมืองชางหลางไม่ว่าจะท่าทีของพวกขุมอำนาจใหญ่ๆในแผ่นดินชางหลางที่มีต่อประมุขอารามวิถีสวรรค์จะเป็นอย่างไรแต่หลังจากที่ได้ทราบข่าวนี้แล้วพวกเขาต่างก็ตั้งสติไม่ได้ไปสักพักใหญ่ๆหลังจากที่ผ่านไปสักพักใหญ่ๆทันสวรรค์ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินชางหลางที่แม้แต่ราชวงศ์ชางหลางก็ยังหอนั้นผลจากศึกในครั้งนี้อิทธิพลของทันสวรรค์นั้นก็ได้ตกลงไปอย่างมากทำให้ทันสวรรค์ที่เป็นถึงหัวใจของขุมอำนาจใหญ่ๆในแผ่นดินชางหลางนั้นต้องค่อยๆสั่นคลอน อีกทางด้านหนึ่งอิทธิพลของอารามวิถีสวรรค์และกองทัพอี้เหริงนั้นก็ได้เพิ่มมากขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อนมีเหล่าคนหนุ่มจำนวนนับไม่ถ้วนจากทั่วทุกภูมิภาคในแผ่นดินชางหลางที่ได้ออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองและตั้งใจที่จะมาเข้าร่วมกับกองทัพอี้เหริงเพื่อล้มล้างอำนาจของทันสวรรค์โดยเฉพาะเหล่าผู้ฝึกยุทธที่หนีออกมาจากเมืองยงเฉิงนั้นต่างก็พากันเกลียดชังทันสวรรค์มากกว่าคนทั่วไปและพวกเขาก็ได้สำนึกในบุญคุณของประมุขอารามวิถีสวรรค์และกองทัพอี้เหรินทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับกองทัพอี้เหรินมากขึ้นกว่าเดิมและในช่วงระยะเวลาสั้นๆกำลังพลของกองทัพอี้เหรินนั้นก็ได้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเลยทีเดียว หลังจากที่เย่เย่กับเหยียนลี่หยางนั้นหนีรอดมาได้สำเร็จก็ได้มารวมกันและเริ่มทำการสังคายนากองทัพอี้เหรินเสียใหม่และเตรียมการทำให้กองทัพอี้เหรินนั้นเป็นขุมอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินชางหลางถึงแม้ว่ากองทัพอี้เหรินนั้นจะทรงพลังมากแต่ก็ยังอยู่แค่ในระดับจอมเทพซึ่งเรียกได้ว่ายังอ่อนด้อยนักหากต้องเจอกับทันสวรรค์แต่กองทัพอี้เหรินยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่าไรอิทธิพลที่มีต่อขุมอำนาจใหญ่ๆของแผ่นดินชางหลางก็จะมากขึ้นเท่านั้นส่วนสำนักและตระกูลต่างๆที่เคยละเมิดคำเตือนของประมุขอารามวิถีสวรรค์ในตอนแรกนั้นในเวลานี้ไม่มีใครที่กล้าดูถูกอิทธิพลของกองทัพอี้เหรินอีกแล้วพวกเขาต่างก็พากันหดหัวออกจากแนวหน้าและไม่กล้าที่จะทำศึกส่งเดชอีก ด้วยสถานการณ์นี้ได้ทำให้จากที่เคยมีความวุ่นวายเป็นวงกว้างนั้นก็ได้ถูกควบคุมอย่างได้ผลซึ่งนอกจากเรื่องของความขัดแย้งระหว่างทันสวรรค์กับอารามวิถีสวรรค์แล้วในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้ก็ไม่มีศึกอื่นๆเกิดขึ้นอีกในแผ่นดินชางหลางเลย บทที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าเปิดเผยตัวตนถึงแม้ว่าทุกคนจะรู้ดีว่าความสงบสุขเช่นนี้จะคงอยู่ไม่นานนักเพราะทันสวรรค์นั้นคงไม่ยอมอยู่เฉยๆแน่หลังจากที่พบกับความพ่ายแพ้ไปแต่ก่อนพายุจะมานั้นผู้คนในเมืองชางหลางต่างก็พากันดื่มต่ำกับความสงบสุขที่หาได้ยากนี้ อย่างไรก็ตามผลกระทบจากการต่อสู้ที่เขาเสวียนคงซานนั้นผลที่ตามมามันมากกว่านั้นสำหรับราชวงศ์ชางหลางนั้นได้สูญยอดฝีมือราชันเทพไปถึงสี่คนในคราวเดียวซึ่งผลที่ตามมานี้ราวกับฟ้าผ่าตอนกลางวันแสกๆเลยทีเดียวราวกับประกาศว่าการปกครองโดยราชวงศ์ชางหลางนั้นได้มาถึงจุดจบแล้ว แม้ว่าขุมอำนาจอื่นๆนั้นจะยังกลัวเจ้าอู่หมิงผู้อาวุโสของราชวงศ์ชางหลางอยู่ และไม่กล้าที่จะทำอะไรบุ่มบ่ามอก็ตามเจ้าฉินกับหอการค้าใบหยกที่เคยแหกหน้าราชวงศ์ชางหลางมาแล้วครั้งหนึ่งนั้นจึงได้ไม่มีอะไรต้องกังวลอีกต่อไป ในวันที่สามหลังจากจบศึกที่เขาเสวียนคงซานด้วยการสนับสนุนจากหอการค้าใบหยกเจ้าฉินก็ได้ประกาศว่าตัวเองเป็นฮ่องเต้อย่างเปิดเผยและประกาศให้ทั่วทั้งแผ่นดินได้รับทราบถึงความผิดที่ราชวงศ์ชางหลางได้ทำเอาไว้และตัดสินใจแล้วว่าจะล้มล้างราชวงศ์ชางหลางด้วยกำลังและสถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาข่าวนี้นั้นเป็นเหมือนกับระเบิดน้ำลึกที่ทำลายความสงบในแผ่นดินชางหลางทันทีซึ่งหลังจากที่ข่าวน่าตกใจนี้ออกมาเหล่าขุมอำนาจใหญ่ๆในแผ่นดินชางหลางต่างก็ได้เริ่มพากันพูดถึงเรื่องขององค์การเลือกฝ่าย เพราะในเวลานี้เหลือเพียงแค่เจ้าอู่หมิงที่เป็นราชันเทพเพียงคนเดียวของราชวงศ์ชางหลางที่สูญเสียทั้งชื่อเสียงและอำนาจไปนั้นภายใต้การสนับสนุนของเย่เย่แล้วฐานเหยียบของเจ้าฉินนั้นก็ได้มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะยังมีความต่างอยู่มากด้านพละกำลังระหว่างทั้งสองฝ่ายแต่ในด้านอื่นๆแล้วเจ้าฉินยังเหนือกว่าทำให้ชัยชนะดูเอนเอียงมาทางด้านของเจ้าฉิน ถึงแม้ว่าเจ้าอู่หมิงนั้นจะได้ประณามการทรยศและความมั่นใจในตัวเองมากไปของเจ้าฉินในทันทีก็ตามทีแต่ก็ยังมีขุมกำลังมากมายในแผ่นดินชางหลางที่ยอมรับความเสี่ยงนี้และแสดงออกถึงการให้ความสนับสนุนเจ้าฉินอย่างเปิดเผยแต่ได้ส่งตัวแทนมายังเมืองหลิงเฉิงเพื่อสวามิภักดิ์ต่อเจ้าฉินในชั่วขณะนี้เองที่อิทธิพลของหอการค้าใบหยกนั้นได้สูงขึ้นมาอย่างมากและได้มาอยู่ในระดับเดียวกับที่แปดสำนักใหญ่เคยทำได้มาก่อน ในฐานะประธานหอการค้าใบหยกเย่เย่นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนราย ใหญ่ของเจ้าฉินอีกด้วยและฐานะของเขาในราชวงศ์ใหม่นี้ก็เรียกได้ว่าอยู่ภายใต้คนคนเดียวและเหนือกว่าคนหลายหมื่นคนเท่าหากเย่เย่ไม่ได้ประกาศออกไปอย่างเป็นทางการว่าตัวเขานั้นไม่สนใจเรื่องของอำนาจและจะยังสนับสนุนเจ้าฉินขึ้นครองราชบัลลังก์อย่างเต็มกำลังแล้วก็เกรงว่าต่อให้เจ้าฉินนั้นสามารถสถาปนาราชวงศ์ใหม่ได้สำเร็จตัวเขาก็คงจะเป็นเพียงหุ่นเชิดและเย่เย่ก็จะเป็นผู้คุมบังเหียนราชวงศ์ใหม่ที่แท้จริงเป็นแน่ ในขณะที่ราชวงศ์ชางหลางนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากนั้น ทันสวรรค์ซึ่งเก็บตัวเงียบมาตั้งแต่สงครามเขาเสวียนคงซานนั้นในที่สุดก็ได้เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ที่เขาเสวียนคงซานอวี่เหวินจื้อที่นั่งอยู่ที่บัลลังก์ในห้องโถงใหญ่ด้วยสีหน้าที่เย็นชานั้นก็ได้ออกคำสั่งแปดราชันเทพทันสวรรค์ที่เหลืออยู่ด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกซึ่งหลังจากที่ได้รับคำสั่งมาจากอวี่เหวินจื้อแล้วราชันเทพทั้งแปดต่างก็ตกใจแต่ทว่าเมื่อพวกเขาได้รับคำสั่งมาแล้วพวกเขาก็ได้ทำการควบคุมเขาเสวียนคงซานออกห่างจากเมืองยงเฉิงและมุ่งหน้าไปยังเมืองหนึ่งอย่างช้าๆเมืองยงเฉิงที่กลายเป็นเมืองร้างไปแล้วก็เปล่าประโยชน์กับเขาเสวียนคงซานที่จะอยู่เหนือที่นั่นต่อไปอีกแต่ทว่าอวี่เหวินจื้อนั้นยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆเช่นนี้อย่างเห็นได้ชัดซึ่งหลังจากที่เขาพลาดจากการไล่ตามเย่เย่ไปเขาก็ได้กลับมาที่เขาเสวียนคงซานและตัดสินใจที่จะใช้ อุปกรณ์รวบรวมวิญญาณใหม่เพื่อรวบรวมวิญญาณของตงหมิงออีกหนและสืบให้รู้ให้ได้ว่าตัวตนที่แท้จริงของประมุขอารามวิถีสวรรค์นั้นคือใคร ซึ่งนอกจากนี้จะต้องใช้พลังปราณของอวี่เหวินจื้อแล้วอวี่เหวินจื้อก็ยังจำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณจำนวนมากในการเปิดใช้อุปกรณ์รวบรวมวิญญาณนี้อีกด้วยดังนั้นอวี่เหวินจื้อจึงได้ออกคำสั่งให้เหล่าลูกศิษย์ทำการเคลื่อนเขาเสวียนคงซานไปยังเมืองหลิงเฉิงที่เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสามของแผ่นดินชางหลางและคิดที่จะใช้ผู้คนในเมืองหอหลิงเฉิงเป็นเหยื่อสังเวยเพื่อรวบรวมวิญญาณของตงหมิงอวี ในครั้งนี้ทันสวรรค์นั้นไม่ได้ทำการประกาศล่วงหน้าใดๆแม้ว่าตอนที่เขาเสวียนคงซานจะมาถึงน่านฟ้าของเมืองหลิงเฉิงแล้วแต่เหล่าศิษย์ของทันสวรรค์นั้นก็ไม่ได้วางอาคมเพื่อขังคนในเมืองแต่อย่างใด ภายใต้คำสั่งของอวี่เหวินจื้อเหล่าลูกศิษย์ก็ได้ลงจากเขาเสวียนคงซานแล้วมุ่งหน้าลงไปยังเมืองหลิงเฉิงแล้วพวกเขาก็ได้เปิดฉากโจมตีอย่างโหดร้ายใส่เมืองหลิงเฉิงที่ไร้การป้องกันแล้วทั้งเมืองหลิงเฉิงก็ได้กลายเป็นทะเลเพลิงในทันที อาร์คช่วยด้วยเกิดอะไรขึ้นดูนั่นสินั่นมันทันสวรรค์นี่นาสวรรค์ใครก็ได้ช่วยด้วยมีเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจากทั่วทั้งเมืองหลิงเฉิงแม้ว่าจะมีจอมยุทธอยู่ในเมืองหลิงเฉิงเป็นจำนวนมากที่ได้ลุกขึ้นมา ต่อต้านแล้วหอกขึ้นฟ้าไปหยุดการกระทำอันโหดร้ายของเหล่าศิษย์ทันสวรรค์ทันทีแค่พวกเขาต่างก็ร่วงลงสู่พื้นโดยฝีมือของศิษย์ทันสวรรค์อย่างรวดเร็วและมองดูเมืองหลิงเฉิงต้องกลายเป็นซากอย่าง ช่วยไม่ได้เจ้าจะยังตายไม่ได้นะแค้นยิ่งนักรู้อย่างนี้ข้าน่าจะไปเข้าร่วมกับกองทัพอี้เหรินเพื่อต่อสู้กับทันสวรรค์ร่วมกับพวกเขาดีกว่า สู้สิจะปล่อยให้พวกเขาฆ่าผู้คนที่บริสุทธิ์ต่อไปอีกไม่ได้ เหล่าจอมยุทธส่วนก็ได้พาบินหนีออกไปจากเมืองหลิงเฉิงอย่างสิ้นหวังแต่ก็ยังมีพวกที่รักในความยุติธรรมส่วนหนึ่งที่ไม่อาจทนเห็นเมืองหอลิงเฉิงถูกเผาจนราบด้วยฝีมือของทันสวรรค์ได้พวกเขาจึงได้บุกโจมตีเหล่าศิษย์ของทันสวรรค์อย่างไม่คิดชีวิตการโจมตีนั้นถึงจะไร้ผลแต่พวกเขาทั้งหมดต่างก็พากันระเบิดตัวเองต่อให้พวกเขาต้องตายอย่างน้อยพวกเขาก็ยังสร้างปัญหาให้ทันสวรรค์ได้บ้าง ตูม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 เมื่อละอองเลือดหนากระจัดกระจายไปทั่วทั้งเมืองหลิงเฉิงและสีเลือดเหล่านี้ก็ได้ทำให้เมืองหลิงเฉิงนั้นเต็มไปด้วยความน่าสลดใจแต่ทว่าเป็นเพราะพลังยุทธของพวกเขานั้นยังมีน้อยเกินไปหาเทียบกับทันสวรรค์แล้วพวกเขาจึงไม่อาจทำอะไรได้เลยนอกจากทำให้เหล่าศิษย์ของทันสวรรค์โจมตีช้าลงเท่านั้น ข้าอย่าให้รอดแม้แต่คนเดียวทันสวรรค์จงเจริญถึงแม้ว่าเหล่าศิษย์ทันสวรรค์นั้นจะลงมาสังหารผู้คนในเมืองหลิงเฉิงตามคำสั่งของงอวี่เหวินจื้อก็ตามทีแต่พวกเขานั้นต่างก็แอค้นใจจากความพ่ายแพ้ในครั้งก่อนในเวลานี้สิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองหลิงเฉิงนั้นเป็นการระบายความโกรธของพวกเขา มีสีสันสว่างไสวมากมายเกิดขึ้นบนท้องฟ้าเมืองหลิงเฉิงอย่างต่อเนื่องบางส่วนมาจากการโจมตีของเหล่าศิษย์ทันสวรรค์และมีบางส่วนที่มาจากเหล่าจอมยุทธที่แข็งข้อและป้องกันเมืองหลิงเฉิงจากการถูกทำลายแต่ทว่าหลังจากแสงไฟสว่างไสวนั้นดับลงสิ่งที่เหลืออยู่ในเมืองหลิงเฉิงนั้นมีแต่บรรยากาศความตายที่รุนแรงแผ่ออกมาเท่านั้น ในขณะที่เหล่าศิษย์ทันสวรรค์ทำการสังหารหมู่ผู้คนในเมืองหลิงเฉิงอยู่นั้นอวี่เหวินจื้อที่อยู่ในเขาเสวียนคงซานนั้นก็ไม่ได้อยู่เฉยๆเขาได้หอบไปยังจุดยอดของเขาเสวียนคงซานและหยุดอยู่ตรงหน้าแท่นบูชาโบราณ แท่นบูชานี้คืออุปกรณ์รวบรวมวิญญาณที่แสนล้ำค่าบนเขาเสวียนคงซานซึ่งสามารถใช้รวบรวมและติดต่อกับวิญญาณของผู้ที่ตายไปแล้วได้ ในตอนที่อวี่เหวินจื้อได้มากยืนอยู่ตรงหน้าแท่นบูชานี้เขาก็ได้วางมือไว้เหนือแท่นบูชาแล้วก็ถ่ายพลังปราณลงไปในแท่นบูชานี้อย่างสุดกำลัง แล้วแท่นบูชาที่สีออกเทาๆและดูธรรมดาธรรมดานี้ก็ได้เปล่งแสงออกมาแต่ทว่าแสงนี้สว่างออกมาจางๆมากถ้าหากไม่ตั้งใจสังเกตดูให้ดีก็จะไม่เห็นอะไรเลยเมื่อเห็นเช่นนี้แล้วอวี่เหวินจื้อก็ได้เร่งถ่ายพลังปราณมากขึ้นไปอีกแล้วก็ได้มีชั้นเหงื่อบางๆเริ่มไหลออกมาจากใบหน้าของเขา จนกระทั่งอุปกรณ์รวบรวมวิญญาณนั้นได้รับพลังปราณมามากพอจากรูปร่างที่ธรรมดาธรรมดาและดูทีมทีมนี่ก็ได้พลันกลายเป็นสีเงินและตัวของมันก็ได้ปลดปล่อยบรรยากาศที่น่าเกรงขามออกมาและในขณะเดียวกันวิญญาณคนตายในเมืองหลิงเฉิงเหมือนจะถูกดึงด้วยพลังที่มองไม่เห็นบางอย่างและได้ค่อยๆลอยมาจากเมืองหลิงเฉิงเข้ามาในแท่นบูชานี้ สายธารวิญญาณได้หลั่งไหลเข้ามาในแท่นบูชานี้แล้วจากนั้นแท่นบูชานี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงอีกหนและมีตัวหนังสือสีดำปรากฏที่พื้นผิวของมันเมื่อเห็นเช่นนี้แล้วอวี่เหวินจื้อก็ได้วางกระบี่ที่ตงหมิงอวี่เคยใช้ไว้เหนือแท่นอุปกรณ์รวบรวมวิญญาณแล้วจากนั้นก็ได้มองไปที่แท่นอุปกรณ์รวบรวมวิญญาณอย่างกระวนกระวาย เพราะว่าการรวบรวมเศษเสี้ยววิญญาณนั้นมีโอกาสสำเร็จไม่เต็มหนึ่งร้อยอวี่เหวินจื้อจึงไม่สามารถรับรองได้ว่าจะรวบรวมวิญญาณของตงหอมิงอามาได้สำเร็จในคราวนี้แต่โชคดีที่แท่นบูชานี้ยังสามารถใช้ได้อีกหลายหนต่อให้อวี่เหวินจื้อพลาดในคราวนี้เขาก็ยังสามารถย้ายไปเมืองถัดไปเพื่อเริ่มทำงานแท่นบูชาใหม่และลองรวบรวมวิญญาณตงหมิงออีกหนได้ ส่วนเรื่องต้องมีผู้คนตายไปอีกมากเท่าไรในการทำสิ่งนี้นั้นอวี่เหวินอจื้อนั้นไม่สนใจแม้แต่น้อย เพื่อที่จะตามมาหาตัวจริงของประมุขอารามวิถีสวรรค์ให้ได้แล้วอวี่เหวินจื้อนั้นยินดีที่จะจ่ายทุกอย่างที่ทำได้ จนกระทั่งไอความตายในเมืองหลิงเฉิงแทบจะหายไปจนหมดแล้วและพื้นผิวของแท่นรวบรวมวิญญาณบนเขาเสวียนคงซานนั้นยังคงเต็มไปด้วยตัวหนังสือสีดำอยู่และมีเงาดำค่อยๆปรากฏบนกระบี่ของตงหอมิ งอที่เหนือแท่นบูชานี้เงาดำๆนี้จางมากราวกับว่าสามารถโดนลมเป่าหายไปได้ทุกเมื่อแต่ทว่านั้นรูปร่างเหมือนกับตงหมิงอวี่ราวกับออกมาจากรูปหล่อเดียวกันเพียงแต่ท่าทางดูไม่มีชีวิตชีวาอวี่เหวินจือที่มองเห็นเงาจางๆนี้เขาก็ได้ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและตะโกนใส่เงานี้ด้วยท่าทางที่น่าเกรงขามตงหมิงอวรีบตื่นได้แล้ว ถึงแม้ว่าเสียงจะไม่ดังมากนักแต่เงาดำเหนือกระบี่นั้นก็ได้สั่นไหวขึ้นมาที่ได้ยินราวกับว่ากำลังตื่นจากการหลับไหลและตาของเขาก็ได้ลืมลืมขึ้นมา เมื่อผีนั้นมองไปรอบๆก็พลันรู้สึกตัวได้ว่าตัวเขาตายแล้วและมีสีหน้าเสียใจปรากฏบนใบหน้าของเขา ตงหมิงอคารวะประมุขเขาเสวียนคงซานหลังจากที่เงาดำนั้นสั่นไหวอยู่สักพักดวงตาของเขาก็ได้จับจ้องไปที่อวี่เหวินจื้อที่อยู่ตรงหน้าจากนั้นก็ได้ก้มหัวคารวะด้วยความเคารพอวี่เหวินจื้อก็ได้ผงกหัวโดยปราศจากการพูดพร่ำทำเพลงใดๆแล้วถามคำถามที่เขาอยากรู้กับตงหมิงอวีไปตรงๆตงหมิงอวีข้าได้ยินมาว่าเจ้านั้นถูกสังหารโดยประมุขอารามวิถีสวรรค์ในตอนที่เจ้าสู้กับเขานั้นเจ้าเห็นรูปหน้าค่าตาของเขาใช่ไหมเจ้าบอกข้ามาสิว่าตัวตนที่แท้จริงของประมุขอารามวิถีสวรรค์เป็นใครแล้วทันสวรรค์จะช่วยเจ้าล้างแค้นและบทขยี้ศพของประมุขอารามวิถีสวรรค์เป็นพันขึ้นให้อย่างแน่นอนหลังจากที่ตงหมิงอวได้ยินที่อวี่เหวินจื้อกล่าวสีหน้าของเขาก็ได้พลันแสดงความไม่พอใจอย่างสุดๆออกมาและในใจของเขาก็เต็มไปด้วยความคับแค้นจนกระทั่งเขาใจเย็นลงได้ก็ได้ตอบอวี่เหวินจื้อไปด้วยน้ำเสียงที่ชิงชังเรียนท่านประมุขเขาท่านไม่จำเป็นต้องไปตามสืบให้เสียเวลาประธานหอใบหยกเย่เย่คือประมุขอารามวิถีสวรรค์เองตัวเขานั้นไม่เพียงแต่จะสังหารข้าแต่ไข่งอเจินเองก็ยังต้องตายด้วยน้ำมือของเขาได้โปรดของท่านประมุขเขาช่วยร่างให้พวกเราด้วยจัดการถอนรากถอนโคนสังหารเย่เย่และคนที่เกี่ยวข้องกับเขาทั้งหมดให้สิ้นอย่าให้มีปัญหาตามมาได้หลังจากที่พูดจบเงาของตงหมิงอวีก็ได้หายไปทันทีและตัวหนังสือสีดำที่อยู่บนแท่นรวบรวมวิญญาณก็ได้หายไปทันทีเช่นกันและแท่นรวบรวมวิญญาณก็ได้กลับมามีทีมและดูธรรมดาธรรมดาอีกครั้งราวกับว่ามันไม่เคยถูกเปิดใช้งานมาก่อนเย่เย่ข้าจะทำให้เจ้าเห็นว่าความสิ้นหวังที่แท้จริงเป็นอย่างไรอวี่เหวินจื้อไม่สนการเปลี่ยนแปลงของแท่นรวบรวมวิญญาณในหัวของเขานั้นเต็มไปด้วยข้อมูลที่เงาดำเมื่อสักครู่บอกเขามาและใบหน้าของเขาก็ได้ค่อยๆน่ากลัวอย่างสุดๆถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเย่เย่มาก่อนแต่ก็มีข่าวมากมายเกี่ยวกับเย่เย่ในแผ่นดินชางหลางที่แม้แอต่อวี่เหวินจื้อก็ไม่อาจเมินเฉยได้ตอนแรกอวี่เหวินจื้อนั้นคิดว่าเย่เย่นั้นแค่เป็นคนตัวเล็กที่ชื่นชอบการเป็นเป้าสายตาของผู้คนเท่านั้นและตัวเขาก็ไม่อยากที่จะเสียแรงไปเขาด้วยแต่ในเวลานี้ไม่มีใครในแผ่นดินชางหลางที่อยากที่จะเห็นเย่เย่นั้นสิ้นหวังอย่างสุดๆไปมากกว่าอวี่เหวินจื้ออีกแล้วเหล่าศิษย์สำนักทันสวรรค์ทั้งหมดรีบกลับมาที่เขาเสวียนคงซานและเตรียมพร้อมเดินทางไปยังที่หมายต่อไปหลังจากที่ตัดสินใจว่าจะฆ่าเย่เย่ยังไงดีแล้วอวี่เหวินจื้อก็ได้มีแววตาที่เย็นเยือกปรากฏออกมาจากในดวงตาของเขาและได้ออกคำสั่งให้เหล่าศิษย์ทันสวรรค์ที่ยังอยู่ในเมืองหลิงเฉิงด้วยเสียงดังรับทราบแล้วราชันเทพทั้งแปดของทันสวรรค์ที่เพิ่งเผาหลิงเฉิงจนราบหลังจากที่ได้ยินคำสั่งของอวี่เหวินจื้อแล้วพวกเขาก็ได้หยุดมือและเหาะกลับไปยังจวนในเขาเสวียนคงซานแล้วหลังจากนั้นเขาเสวียนคงซานซึ่งจอดอยู่เฉยๆเหนือเมืองหลิงเฉิงก็ได้พลันหันหน้าและค่อยๆลอยไปอย่างช้าๆและมุ่งหน้าไปยังเมืองหลิงเฉิงทางตะวันตกเฉียงใต้